พอเสร็จปุ๊บเขาเริ่มคุยเรื่องสินค้าอยากจะปิดการขายนักการตลาดไม่โผล่มาแล้วจริงเปล่าเป็นหน้าที่ของใครครับ โอ้ฝ่ายขายเซลล์เคลียร์แล้วนะชัดนะนั่นคืออดีตนะแต่ปัจจุบันสิ่งนี้มันพลิกนะปรากฏว่าเจ้านี้ทักมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ซื้อไม่ปิดการขายแล้วก็เงียบไป ฟังผมดีๆนะถูกไหมออนไลน์ถูกไหมไม่ว่าจะไลฟ์จะอะไรก็ตามลูกค้าทักมาในเพจแล้วปรากฏว่าพอถามมาคงราคาเรียบร้อยลูกค้าก็เงียบจ้อยเลยไม่เจอใช่ไหมครับพี่นุชจะทำยังไงเพื่อจะถามเขาให้ได้ว่าหรือได้ข้อมูลกลับมาว่าทำไมถึงไม่ซื้อพี่ อะไรที่เพจเนาะ
ค่ะ
กดครับโอเค
ไปที่เพจไลฟ์เพจ
นะครับไปที่เพจนะแล้วก็ จากนั้นครับเลื่อนลงมากดคำว่าสร้างโพสต์คำว่าสร้างโพสต์เห็นไหมมันก็เหมือนกับเราโพสต์ทั่วๆไปอะถูกป่ะกดสร้างโพสต์จึง แล้วก็เห็นคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดไหมครับ
วิดีโอถ่ายทอดสด
กดวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ